วันนี้ครับมาพบกับผมนะครับปอนเต็นปอนรถสวยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ ก็คือคันนี้จะเป็น Honda City นะครับ เป็นตัว V บวกนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยเลขไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์ประมาณ แสนสองหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับ รถเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ สามารถซื้อไปแล้วตรวจสอบได้นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ก่อนเข้าชมนะครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ก็คือจะเป็นไฟไส้นะครับ กระจังหน้านะครับ City ตัวนี้ครับจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ตา Honda เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ด้านข้างนะครับแม็กนะครับคันนี้นะครับเราลงให้ใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว อ่า ซี อี ยี่สิบแปด นะครับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ พร้อมสปริงโหลดนะครับคันนี้ แล้วก็มือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบ smart key นะครับ สามารถกดปุ่ม ล็อกได้เลยหรือว่าแค่เรามีกุญแจอยู่ในในตัวเรานะครับ แล้วก็ คล้องมือเข้าไปก็เปิดได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหลังต่อนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับ ก็ ไฟท้ายนะจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง i V Tech นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ City นะครับ คันนี้นะครับก็จะเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคันนี้จะเป็นสีเบจนะครับ ก็คือจะหุ้มหนังด้วยสีเบจนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นข้างในกันต่อเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากเลขไมล์ก่อนเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะครับ อ่า คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เช็คศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ พวงมาลัยคันนี้นะครับจะมาพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยแล้วนะครับ แล้วก็มีบลูทูธด้วย อ่า แล้วก็จะเป็นระบบสตาร์ทนะจะเป็นตัวกดสตาร์ทได้แล้วนะครับ มาพร้อมจอ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังด้วยที่มากับตัวรถเลยนะครับ แผงคอนโซลแอร์นะครับ คันนี้นะครับจะตกแต่งด้วยเป็นแบบออโต้หมดแล้วนะครับ แบบสัมผัสนะครับ อ่า แค่เราเอามือสัมผัสนะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกตัวเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสาย เอช ดี เอ็ม แอล นะครับ อ่า ยู เอส บี นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เรามาไปดูด้านหลังต่อเลย ด้านหลังนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ เบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับโครงสร้างภายในห้องเครื่องนะครับเริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนเลยนะครับนี่น็อตเดิมเลยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการขันนะครับบนและล่างเลยนะครับ แก้มด้านข้างนะครับนี่น็อต หัวน็อตนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่เลยนะครับซิตี้นะครับด้านข้างจะประมาณนี้แล้วนะครับสีมันจะอย่างนี้แล้วทุกคันนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับด้านข้างนี่ชัดเจนนะครับซีลเดิมนะครับ สีเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าต่อนะครับ คานด้านหน้านี่นะครับ คานเดิมเลยนะครับแต่เราต้องดูคานตั้งด้วยนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมสนิทเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่คานด้านหน้านี่นะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับอ่าลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับมาที่แก้มด้านซ้ายต่อนะครับนี่ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คด้านในนะครับ อ่าเดิมหมดเลยนะครับให้กล้องซูมเข้าไปเลยนี่นะครับนี่นะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับเดิมสนิทนะครับน็อตฝั่งกระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่มีการแกะนะครับ ติ๊กเกอร์นะครับตัวถังอยู่ครบอ่าติ๊กเกอร์ใสๆนี่เลยครับขาดไม่ได้เลยนะครับของ Honda นี่อยู่ครบทุกจุดนะครับ โครงสร้างเดิมสนิทเลยครับ มา ต่อมานะครับด้านข้างนะครับแผ่นด้านข้างประตูนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็น อ่าตกแต่งด้วยหนังนะครับสีเบจเหมือนกันนะครับแทบไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านข้างต่อเลย นี่นะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับเป็นอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างต่อนะซิตี้จะมีรอยจับจากโรงงานนี่นะครับ รอยจับจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตรงสวยงามนะครับ น็อตประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูน็อตฝาประตูนี่ น็อตเดิมๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับประตูเดิมๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูบานหลังต่อเลยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาเลาะดูด้านข้างนะครับด้านข้างจะต้องมีรอยจับจากโรงงานด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับติ๊กเกอร์นะครับใสๆนี่นะครับครบหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูน็อตฝากระโปรงท้ายต่อนะครับ น็อตฝากระโปรงท้ายต้องบอกก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับมีการแกะทำสีแล้วนะครับก็คือ ซีลนี่นะครับซีลเดิมนะครับจิกเข้าไปนะครับยังมีรอยจิกได้นะครับซีลเดิมหมดนะครับแต่ว่ามีการถอดทำสีพ่นสีใหม่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านข้างนี่นะครับเป็นอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ เดิมๆเลยนะครับซีลนี่ครับตรงนี้เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่งต่อ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ ดูง่ายเลยต้องเหมือนกันสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ของยางอะไหล่ต่อเลย นี่ ด้านล่างครับดูง่ายเลยครับ จะต้องเป็นสีพื้นนะครับ ต้องไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็คือจะต้องมีซีลนะครับ สีออกขาวๆเหลืองๆนี้ด้วย เหมือนกันหมดนะครับ นี่ร่องเดิมนะครับ รอยนูนเดิมนะครับยางอะไหล่นี่น่าจะแทบไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวเรามาดูฝาถังน้ำมันต่อนะครับ คันนี้นะครับเติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า ขึ้นไปเลยนะครับ เติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า อี ยี่สิบ โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งบานหลังต่อเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างต่อ นี่รอยจับจากโรงงานนะครับ ด้านข้างอยู่ครบนะครับ ติ๊กเกอร์ใสๆนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูซีล อ่า ขอโทษนะครับ ดูน็อตฝาประตูต่อนะครับ น็อตประตูนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับ นี่ติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับ อยู่ครบนะครับ ใสๆตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คบานสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เม็ดอาร์คบานสุดท้ายนะครับ เรียงตรงสวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่รอยจับจากโรงงานนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูแก้มด้วยละกันนะครับ อ่า ดูตรงน็อตน็อตประตูหน้าแล้วกันครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ ทั้งบนและล่างเลย วันนี้ครับเราก็ได้รีวิวนะครับซิตี้คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมทดลองขับได้เลยนะครับ ที่เต็นท์ปอนรถสวยนะครับ อยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น standard นะครับ อยู่ประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้นะครับ คันนี้ก็มาคุยกันนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ ก่อนจากวันนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ